เจออีกจุดแล้ว ดูซิว่าเราจะเจออะไร เฮ้ย จะมีสิทธิ์ได้เจอไหมล่ะ เดี๋ยวไปดูกัน เฮ้ย เราจะได้เจอไหม น่าจะยาก อุ้ย เจออีกจุดแล้ว ดูสิว่าเราจะเจออะไร อุ้ย ปูกล้ามโต เจอไหม เจอไหม เรามาดูกัน เจอไหม เจอไหม อุ้ย เราไม่เจอปู แต่เราเจอ เขานอนเล่นเฉยๆหรือ เจออะไร นี่คือรากและก็ต้นที่เขาเกิดใหม่ เพื่อมาทดแทนกันในอนาคต แปลว่าอะไร ใครตอบได้บ้าง ดูจากรูปเอาแล้วกันนะ น่าจะห้ามตกปลาห้ามจับสัตว์น้ำฝ่าฝืนมีโทษนะจ๊ะ อุ๊ย เราเจออีกแล้ว นี่คืออะไร โอ้โห เขาเรียกว่าปลาตีน ว่าแต่เราจะเจอไหมนะ ไหน ลองมองหาดูสิ เจอไหม เจอไหม ใครเจอแล้วบ้าง พิมพ์บอกกันหน่อย
เดี๋ยวนะครับสำหรับบนองศานะครับ ก็จะมีทองอีกแผ่นหนึ่งที่ท่านสามารถขึ้นไปติดได้ ติดองค์ด้านบนได้ แล้วก็อยากได้ ทำบุญนะครับขึ้นไปได้เลย ถ้าเกิดพวงมาลัยไม่พอด้านมุมขวามือเนี่ย จะมีพวงมาลัยนะครับ ที่ท่านจะร่วมทำบุญแล้วก็ขึ้นไป สวมที่ด้านท้ายก็ได้นะครับอยู่ด้านบน